New สิบแปด
รายการต่อไปโปรดติดตามชมเปิดจอรอเทรด
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลาของรายการเปิดจอรอเทรด ลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วเจอกันวันศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์นะคะวันนี้ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือเป็นอีกหนึ่งเดือนนะคะเหมือนเพิ่งจะเริ่มต้นเดือนเองผ่านไปผ่านมาเนี่ยแป๊บเดียวเองวันที่ สิบ แล้ว ซึ่งบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเราก็เกาะติดสถานการณ์กันมาตลอดทั้งสัปดาห์นี้ แม้ว่าจะมีวันทำการน้อยกว่าปกตินะคะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยก็ยังคงแกว่งตัวผันผวนในกรอบปัจจัยหลักๆที่ส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นในต่างประเทศแน่นอนเราเกาะติดกันที่เรื่องของการระบาดระลอกสองของโควิด สิบเก้า ในต่างประเทศ ภาพรวมเศรษฐกิจนะคะแล้วก็มาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลแล้วก็รวมไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็วันนี้เองอาจจะต้องมีการหยิบยกประเด็นของการเมืองเนี่ยมาเกี่ยวข้องกันเล็กน้อยนะคะตอนนี้ก็ยังวุ่นวายวุ่นวายกันอยู่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องของการปรับครม.เนี่ยโฉมหน้าออกมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างเอามาดูตัวเลขกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมคะ SET Index เช้าวันศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์จะเป็นอย่างไรเปิดดูจาก Stock Radar นะคะตอนนี้เป็นข้อมูล Real Time ค่ะติดลบลงมา หกจุดสองแปด จุดด้วยกันนะคะดัชนี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า จุดหลายท่านบอกว่าอาจจะไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่หรอกเพราะว่าดาวโจนส์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ร่วงลงเช้านี้นะคะตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นจีนที่เป็นเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นญี่ปุ่นนิเคอิหรือแม้แต่ตลาดหุ้นฮั่งเส็งของฮ่องกงเองเปิดทำการมาล้วนแล้วแต่ปรับตัวร่วงลงนะคะช่วงนี้ก็อาจจะผันผวนเรียกได้ว่าเป็นรายวันกันเลยทีเดียวปัจจัยที่ส่งผลกดดันต่อตลาดในระยะนี้ค่ะคงต้องไปดูกันที่เรื่องแรกก่อนคุณผู้ชมก็คือเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกสองในต่างประเทศบ้านเราเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ดูสบายใจได้แต่ว่าในต่างประเทศไม่เป็นแบบนั้นโดยเฉพาะในฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะตอนนี้เฉลี่ยเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่พันคนต่อวันคุณผู้ชมแล้วสหรัฐเนี่ยก็กลายเป็นประเทศที่มีทั้งผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลกค่ะ ทีนี้ความกังวลมันไม่ได้อยู่ตรงที่ผู้ติดเชื้ออยู่ตรงที่ว่าเขามีการประเมินกันว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยรัฐบาลน่าจะเอาไม่อยู่พอเอาไม่อยู่แล้วมันจะนำมาซึ่งมาตรการล็อกดาวน์รอบสองหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดการล็อกดาวน์จริงๆแน่นอนว่าเศรษฐกิจก็นิ่งไปไหนต่อไม่ได้นะคะความกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยก็จะยิ่งเพิ่มเติมขึ้นไปอีกแล้วก็กระทบต่อทั้งตลาดเงินตลาดทุนเรื่องนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่อ่ะพอนักลงทุนเกิดความไม่แน่นอนก็อ่ะงั้นถอนตัวออกมานอกตลาดก่อนละกันขายทำกำไรถือเงินสดเอาไว้ก่อนนะคะนี่เป็นสิ่งที่ตลาดเอ่อเขาประเมินกันแล้วก็เป็นสิ่งที่ตลาดตอบรับนะคะแม้ว่าดาวโจนส์จะปรับตัวร่วงลงแต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตก็คือ NASDAQ ค่ะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีของสหรัฐเนี่ยยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่ากลุ่มหรือว่าอุตสาหกรรมนี้แน่นอนว่าอาจจะไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เท่าไหร่ยิ่งคนอยู่บ้านยิ่งมีการล็อกดาวน์การใช้งานอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณเทคโนโลยีต่างๆก็อาจจะมีแนวโน้มที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดในต่างประเทศส่วนปัจจัยหรือว่าประเด็นร้อนในบ้านเรานะคะนอกเหนือจากเรื่องของโควิด สิบเก้า เรื่องเศรษฐกิจแล้วปัจจัยเฉพาะตัวของบ้านเราเองเนี่ยก็ต้องตามกันเรื่องแรกเลยเป็นประเด็นร้อนๆนะคะเมื่อนายกรัฐมนตรีออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ท่านนายกก็ไม่ค่อยพูดอะไรตรงๆเท่าไหร่แต่ว่ารอบนี้ก็เริ่มส่งสัญญาณนะคะเรื่องของการปรับครม.หลังจากที่สี่กุมารอันนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่เขาเรียกกันเนี่ยประกาศลาออกจากพรรคไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่ตลาดมองกันก็คือแล้วครม.เศรษฐกิจล่ะจะมีการปรับโฉมหรือเปล่าแล้วความต่อเนื่องของนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจในการดำเนินต่อจากนี้มันจะเชื่อมโยงกันหรือไม่นั่นคือประเด็นแรก ประเด็นที่สองค่ะจากภาพรวมเศรษฐกิจนะคะแล้วก็บรรดาตลาดทุนนะคะที่เคลื่อนไหวค่อนข้างจะผันผวนโควิด สิบเก้า เองก็ไปส่งผลต่อภาพรวมการออกหุ้นกู้ของบรรดาเอกชนล่าสุดมีข้อมูลจากสมาคมตลาดตราสารหนี้นะคะปีนี้เนี่ยอาจจะออกบอนด์หรือว่าออกพันธบัตรออกหุ้นกู้ได้ต่ำกว่าเป้าหมายที่วางไว้ก็เจอโควิดเล่นงานเข้าไปส่วนประเด็นที่สามนะคะล่าสุดรัฐวิสาหกิจค่ะแล้วก็กิจการที่เกี่ยวข้องมีการรายงานตัวเลขนะคะที่นำส่งรายได้เข้ารัฐบาลเก้าเดือนที่ผ่านมาค่ะสร้างรายได้นำส่งรายได้เข้ารัฐกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทหน่วยงานที่นำส่งรายได้มากสุดก็คือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะรองลงมาก็คือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนแล้วก็กฟผ.อยู่ในอันดับที่สามค่ะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด จุดนะคะติดลบลงมาประมาณ สี่จุดสองสี่ จุดด้วยกันเดี๋ยวมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันหน่อยค่ะประเมินภาพรวมการลงทุนแล้วก็ฟังหุ้นแนะนำนะคะว่าวันนี้จะมีหุ้นเด็ดมาฝากแฟนๆรายการกันหรือเปล่าติดตามช่วงนี้กันเลยกับหุ้นเด็ดรอบวันค่ะ หุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณวิกิต ธีระวรรณรัตน์นะคะผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากบล.บัวหลวงอยู่ในสายแล้วคุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็เปิดปรับตัวร่วงลงตามทิศทางของตลาดหุ้นในต่างประเทศนะคะประเมินภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยยังไงคะ
ก็การปะเขาเรียกว่าการพักฐานในรอบนี้นะครับก็น่าจะอยู่ในกรอบก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะเป็นจุดที่เรียกว่าแนวรับหลักนะครับส่วนการขึ้นมาเนี่ยในเมื่อวันจันทร์ที่ใกล้ๆกับ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย นะและยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปทะลุได้เนี่ย ก็คิดว่าแนวต้านนะครับก็ยังคงติดอยู่แถวโซนบริเวณหนึ่งสามเก้าศูนย์
อืม
นะในสัปดาห์หน้าก็คงจะแกว่งอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับด้วยตลาดเองผมคิดว่าก็จะอยู่ในโหมดของการเฝ้ารอดูในเรื่องของตัวงบการเงินของกลุ่มหลักๆที่จะทยอยประกาศและสำหรับไตรมาสที่สองนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะที่จะมีการทยอยออกในเรื่องของตัวงบการเงินกันในช่วงปลายสัปดาห์หน้านะในวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็คงจะเห็นแนวโน้มที่กำไรเนี่ยจะติดลบทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับแต่ว่าในกลุ่มที่เป็นพวกตัวหุ้นอย่าง เขาเรียกว่าเป็น non bank ในกลุ่มที่เป็น real sector อย่างในปูนใหญ่นะครับงบที่จะประกาศออกมาเนี่ยอาจจะเป็นสัปดาห์ถัดไปแนวโน้มเนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีการเติบโตทั้ง year on year และ Q on Q คือดีขึ้นนะกำไรส่วนใหญ่ก็มองกันอยู่ในกรอบประมาณสัก แปดพันเจ็ดร้อย แปดพันเก้าร้อย นะสำหรับตัวของปูนใหญ่ก็คิดได้ว่าในเรื่องของตัวผลการดำเนินงานในรอบนี้เนี่ยจะทำให้ตลาดในช่วงสั้นมีการพักตัวนะครับเพื่อที่จะรอดูงบไม่ว่าจะดีขึ้นหรือแย่ลงแล้วก็หุ้นที่เป็นในลักษณะ small to mid cap
อืม
คือ market cap ไม่ได้ใหญ่มากนะแล้วก็ มีปริมาณการซื้อขายอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ก็ถือว่ามีและสม่ำเสมอนะน่าจะมีโอกาสในเรื่องการปรับตัวขึ้นได้ดีกว่าตลาดในช่วงที่ตลาดมีการพักฐานในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเราเห็นได้ชัดอย่างเมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มมือถือในในลักษณะการขายมือถือนะครับที่เล่นขึ้นดีกว่าตลาดไม่ว่าจะเป็นอย่างพวกตัว
ค่ะ
คอมเจ็ด Copper Wire อะไรต่างๆวันนี้ก็แนะนำในตัวของเอ่อเขาเรียกเป็นไอเดียแล้วกันนะครับว่าหุ้นที่เป็นในลักษณะ เอ็น เอ วี ที่มัน discount นะเมื่อเทียบกับธุรกิจในเครือมากๆเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะ catch up หรือว่าเล่นขึ้นตามได้อย่างตัวของ เจมาร์ท นะครับ เจมาร์ท นี่เคยแนะนำกันไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คงจะเป็นหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงนะครับในตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาแต่คิดว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะเล่นขึ้นตามกลุ่มขึ้นได้เพราะว่าหุ้นในเครือเนี่ยมันทำ new high ไปกันละหลายตัวนะครับอย่าง เจ เอ็ม ที เนี่ย new high ไปแล้ว all time high ไปแล้วนะครับตัวของซิงเกอร์นะครับก็ทำ high ในรอบปีเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัว เจมาร์ท เองที่มัน discount ในเชิง เอ็น เอ วี อยู่เมื่อเทียบกับ บริษัทในกลุ่มเนี่ยเยอะเกินไปนะผมว่าราคามันน่าจะมีการ catch up ขึ้นได้ซึ่งแฟร์เดิมที่เราเคยทำเอาไว้สักสิบสามเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องมา revisit กันอีกทีนึงน่าจะมีการปรับประมาณการกำไรอะไรต่างๆขึ้นก็ว่ากันไปวันนี้ก็จะเป็นหุ้น Smith Cap นะครับที่แนะนำกันในเชิงของตัว หุ้นแนะนำใน ภาวะที่ตลาดอยู่ในช่วงการพักฐานในช่วงนี้นะครับ
โอเคได้ค่ะคุณวิกฤตวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนั่นก็เป็นมุมมองจากคุณวิกฤตธีรวรรณรัตน์ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้อาจจะเห็นตลาดแกว่งตัวในกรอบนะคะแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุดส่วนแนวต้านก็จับตาดูแถวๆบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดนะคะ สิ่งที่ตลาดรอก็คือการประกาศผลประกอบการไตรมาสสอง ซึ่งบ้านเราเองก็จะทยอยประกาศในสัปดาห์หน้านำโดยหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็คาดการณ์ว่าผลประกอบการไตรมาสสองอาจจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ส่วนระยะนี้ถามว่าเราจะเลือกหุ้นที่ยังคงสามารถเข้าไปทำกำไรได้ไหมทำได้ แต่ว่าอาจจะเลือกเป็นหุ้นในกลุ่ม small to mid cap นะคะไซส์เล็กไซส์กลางที่มีประเด็นที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างวันนี้คุณวิกิตก็แนะนำเป็น เจ มาร์ท เจ มาร์ท ในราคาหุ้นขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เราก็เคยมีโอกาสสัมภาษณ์ผู้บริหารด้วยนะคะเจมาร์ทเขาก็มีประเด็นนะคะมีบริษัทลูกหลายๆบริษัทด้วยกันเหมือนจะเป็น เจ เอ็ม ที เหมือนจะเป็นซิงเกอร์นะคะราคาล่าสุดของเขาอยู่ที่ สิบสอง บาท คุณวิกิตบอกว่ามีแนวโน้มนะคะที่บรรดาโบรกเกอร์เนี่ยเขาจะไป visit company นะคะไปทำ company visit แนวโน้มที่จะปรับประมาณการกำไรผลประกอบการขึ้น ราคาแฟร์เดิมที่บัวหลวงให้ไว้อยู่ที่ สิบสาม บาท ก็ลองติดตามดูกันด้วยว่าแต่ละโบรกเนี่ยเขาจะมีการปรับประมาณการราคาขึ้นอีกมากน้อยแค่ไหนนะคะนี่ก็เป็นหุ้นเด็ดรอบวันสำหรับวันนี้นั่นเองค่ะ เอาละเรื่องหุ้นคุยกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะพอหอมปากหอมคอค่ะคอทองคำก็พลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าทองคำเองเรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยมาแรงฮอตแรงเหลือเกินแรงกว่าหุ้นอีกก็ว่าได้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเข้าไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับนักวิเคราะห์กันหน่อยว่าโอ้โหขึ้นมาแบบนี้จะไปต่อได้อีกมากน้อยแค่ไหนแล้วมีปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำกันบ้างสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข เราก็ต้องหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น อาจารย์วิโรจน์เองอายุ เจ็ดสิบ แล้ว แต่ก็มีอิสระ อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง จะเดินสายทำบุญทั้งอินเดียหรือภูฏานก็ไป อาจารย์อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัส สารสกัดจากถั่งเช่า เหมือนอย่างอาจารย์และอีกหลายๆท่านนะครับ
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะ ท่านก็โทรมาบอกว่าให้ซื้อมาให้อีก จะหมดแล้ว แล้วท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด เวลาผมไปทำงานไปร้องเพลง หรือไปทัวร์คอนเสิร์ตก็พกติดตัวไปด้วย ทุกวันนี้พอเวลากลับใต้ทีไรก็จะซื้อไปฝากเพื่อนๆและญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพทุกครั้ง
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำนะแล้วตอนนั้นน่ะพี่ก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับถั่งเช่าตัวนี้ดูแล้วหลังจากนั้นนะพี่ก็ซื้อมากินตลอดเลยจนถึงวันนี้นะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วย เวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนน่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจวันนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่อง ทั้งหมดจากปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ ส ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า โปรโมชั่นพิเศษ คอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่อง ทั้งหมดจากปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า หรือที่ ไลน์ แอด คอดี้ สามสาม
กลับมาแล้วเหรอ ทานมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มากันนะ
มีวิตามินรวม สิบ ชนิด ดื่มแล้วสดชื่น มีชีวิตชีวา ได้รับวิตามิน วันละหนึ่งเม็ด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินรวมชนิดเม็ดฟูมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มาจากเยอรมนี
สิบนาฬิกาสิบสามนาทีนะคะเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะเทรดทำเงินในวันนี้นะคะอย่างที่เกริ่นให้คุณผู้ชมทราบไปเมื่อช่วงปิดเบรกที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยอัปเดตกันถึงสถานการณ์ราคาทองคำกันหน่อยค่ะไม่นานเกินรอนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเราเห็นราคาทองคำในตลาดโลกดีดขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบเก้าปีเรียกได้ว่าเนี่ยคือราคาที่แพงที่สุดในรอบเก้าปีแล้วนะคะสำหรับราคาทองคำ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์เดี๋ยวเรามาคุยกับนักวิเคราะห์ของ วาย แอล จี กันหน่อยค่ะว่าแนวโน้มต่อไปจะเป็นอย่างไรหลังจากขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงขนาดนี้ปัจจัยส่งจะยังส่งต่อได้อีกหรือไม่และที่สำคัญนอกเหนือไปกว่านั้นคือกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้เนี่ยเราจะซื้อได้เลยไหมหรือเราจะทำอย่างไรดีนะคะมาคุยกันค่ะกับคุณวรุษรุ่งขำนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ วาย แอล จี อยู่ในสายแล้วคุณวรุษสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณศิรินาถครับ
ช่วงนี้ราคาทองคำร้อนแรงมากเลยนะเหตุผลหลักๆที่ทำให้ทองบวกแรงขนาดนี้เกิดขึ้นจากอะไรคะ
ครับ สถานการณ์เศรษฐกิจโลกครับที่ยังคงได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับทำให้นักลงทุนคาดการณ์ครับว่าเหล่าบรรดาธนาคารกลางต่างๆจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมพร้อมใจกันนะครับที่จะมีการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจครับประกอบกับการระบาดในระลอกที่สองในหลายประเทศโดยเฉพาะในสหรัฐนะครับยังทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าแนวโน้มเศรษฐกิจในระยะถัดๆไปอาจจะเกิดภาวะชะลอตัวหรือเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในระยะยาวครับสถานการณ์ดังกล่าวทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจึงได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับแรงกระตุ้นอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้แล้วในระยะสั้นๆเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีประเด็นเกี่ยวกับความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนความตึงเครียดทางการเมืองในสหรัฐเองหลังจากตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เริ่มถูกสืบสวนและก็สอบสวนเกี่ยวกับ เกี่ยวกับในส่วนของสถานการณ์หรืองบการเงินของตัวเขาเองนะครับดังนั้นเนี่ยความผันผวนไม่ว่าจะเป็นการเมืองระหว่างประเทศสหรัฐกับจีนหรือประเด็นความผันผวนในประเทศทางการเมืองในฝั่งสหรัฐซึ่งจะเกิดการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้ล้วนแล้วแต่ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกระตุ้นแล้วก็สร้างความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจโลกทำให้ทองคำยังคงได้รับความนิยมหรือความน่าสนใจอยู่ครับ
ค่ะ พอเราเห็นตัวเลข หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญแล้วเนี่ย มุมมองของ วาย แอล จี มองยังไงคะ จะไปต่อได้อีกมากน้อยแค่ไหนสำหรับราคา
ครับ ราคาทองคำขยับและปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ใกล้กับระดับสูงสุดในรอบเกือบเก้าปีแล้วก็การที่ราคาขึ้นมาทดสอบระดับบริเวณ
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงในรอบเกือบเก้าปีเนี่ยทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำอาจจะมีการขยับหรือปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับแต่ยังคงต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรที่จะสลับออกมา ทั้งนี้ครับราคายังมีการยกในส่วนของระดับต่ำสุดแล้วก็ระดับสูงสุดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำเนี่ยยังคงเป็นบวกต่อ ประกอบกับแรงขายทำกำไรสลับออกมายังคงไม่มากถ้าพฤติกรรมของราคาทองคำยังคงรักษาโมเมนตัมในเชิงบวกไว้ได้ วาย แอล จี ยังคงมองแนวโน้มว่าราคายังมีโอกาสขยับและปรับตัวขึ้นต่อครับแต่กรอบหรือแกลบด้านบนเนี่ยอาจจะไม่ได้ไกลมากนักนะครับทั้งนี้เนี่ยเราให้เป้าหมายของตัวทองคำในสัปดาห์หน้าอยู่ใกล้ๆกับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าราคาขยับหรือปรับตัวเข้าใกล้ในส่วนของโซนดังกล่าวยังคงต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรที่จะสลับออกมามากขึ้นครับ ขณะที่แนวรับสำคัญในสัปดาห์หน้าเนี่ยเรามองไว้ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ก็ถือว่าไม่ได้ลึกมากนักนะครับแล้วก็ถ้าราคายังไม่หลุดแนวรับแรก หนึ่งเจ็ดแปดเก้า แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำก็ยังมีโอกาสที่จะยังคงรักษาแนวโน้มหรือมุมมองเชิงบวกไว้ได้ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเรายังคงเน้นให้รอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาบ้างเข้าใกล้แนวรับครับแล้วก็เข้าซื้อทำกำไรทยอยขายเมื่อราคาขยับและปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามบริเวณแนวต้านเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงหรือเป็นการเล่นรอบครับ
อืมช่วงนี้บรรยากาศการเทรด Gold Futures นี่คึกคักมากไหมคะคุณวรุษคะ
ในส่วนของทางฝั่ง Gold Future ก็มีปริมาณการซื้อขายที่ ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ล่าสุดเองในส่วนของตัวทางฝั่งตลาด
อืม
ทีเฟก ก็มีการลดในส่วนของเงินวางประกันหรือว่าเงิน Margin ในการลงทุนลงด้วยนะครับการลดอัตราการวางเงินประกันหรือเงิน Margin ในการลงทุนเนี่ยทำให้ทิศทางการลงทุนในตลาด ทีเฟก กลับมามีทิศทางสดใสมากขึ้นประกอบกับแนวโน้มทิศทางราคาทองคำที่ยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับก็ทำให้นักลงทุนกลับเข้ามาสนใจลงทุนในฝั่งตัว Gold Future มากยิ่งขึ้นทั้งนี้การลงทุนในฝั่งตลาด ทีเฟก นะครับ ยังทำให้นักลงทุนสามารถใช้เงินลงทุนในระดับที่ค่อนข้างจำกัด หรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนในการ ลงทุนในส่วนของการเข้าซื้อทองคำด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อทองคำแท่งเนี่ยอาจจะต้องจ่ายเงินเต็มจำนวน แต่ถ้าเป็นลักษณะของการลงทุนในฝั่งตลาดทีเฟกก็วางแค่เงินประกันขั้นต่ำประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าของทองคำ แล้วก็ซื้อขายทำกำไรเป็นรอบๆไปครับ
อืมโอเคได้ค่ะก็ถือว่าได้ guideline สำหรับการลงทุนแล้วก็การทำกำไรด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณวรุษมากๆค่ะ
ครับยินดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็ถือว่าเป็นการประเมินนะคะสถานการณ์ราคาทองคำค่ะแนวโน้มราคาสัปดาห์หน้า วาย แอล จี ก็มองว่ามีโอกาสจะไปได้อีกแต่ว่าระยะระหว่างทางเนี่ยคงไม่ได้ขึ้นขาเดียวนะคะก็ต้องระวังแรงเทขายทำกำไรลงมาด้วยก็ต้องยอมรับค่ะว่าขึ้นมาแรงมากๆเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีนักทุนบางส่วนเนี่ยขายทำกำไรถือเงินสดเอาไว้ก่อนนะคะซึ่งทองคำณตอนนี้ใครที่ลงทุนในทองคำแท่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสเหมือนกันในขณะที่ Gold Futures หรือว่าตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ใช้เงินลงทุนน้อยกว่าแต่ว่าก็ต้องศึกษาหาข้อมูลกันให้รอบด้านกันหน่อยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้จะพามาติดตามกันต่อนะคะที่ภาพรวมของเศรษฐกิจกันบ้างปีนี้นะคะส่วนใหญ่ก็มองว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทั้งเศรษฐกิจโลกแล้วก็เศรษฐกิจไทยแต่ประเด็นต่อไปก็คือว่าทำไมถึงมีการประเมินกันว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยอาจจะแย่ที่สุดในเอเชียนะคะตัวเลขส่งออกล่าสุดออกมาก็ไม่ค่อยดีหลายหน่วยงานปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี บ้านเราเดี๋ยววันนี้จะพามาติดตามกันค่ะสำหรับมุมมองของสองท่านมีดรดอนนาครทัพนะคะแล้วก็ดรเชาเก่งชนไปฟังมุมมองของทั้งสองท่านกันเลยว่าเพราะอะไรทำไมเศรษฐกิจไทยถึงแย่ที่สุดในเอเชียไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ถ้าเราทราบว่าเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยติดลบจากอะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลกใจมากนะครับ เพราะจริงๆแล้วที่เศรษฐกิจไทยที่เราประมาณไว้ติดลบร้อยละแปดกว่าเนี่ย
ค่ะ
หลักๆแล้วเนี่ยมาจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่หายไปนะครับแล้วก็มาจากการส่งออกที่หายไปด้วยคือถ้าเอาคิดง่ายๆนะครับตัวเลขที่เราใช้เนี่ยของนักท่องเที่ยวปีนี้เนี่ยเราคิดว่าจะมีเข้ามาประมาณแปดล้านคนนะฮะจากปีที่แล้วประมาณสี่สิบล้านคน
ค่ะ
หายไปสามสิบสองล้านคนนะฮะถ้าตีตัวเลขกลมๆว่าแต่ละคนใช้จ่ายประมาณคนละ ห้าหมื่น บาทนะฮะก็เงินที่หายไปเนี่ยก็จะหายไปประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทนะฮะคิดเป็นประมาณร้อยละเก้านะครับของ
อืม
จี ดี พี นะฮะ รายได้นักท่องเที่ยวหายไปร้อยละเก้าของ จี ดี พี นะฮะ ไม่นับการส่งออกที่เราคิดออกไปว่าจะหายไปอีกร้อยละสี่นะฮะ สองตัวนี้รวมกันก็ร้อยละสิบสามแล้วนะฮะก็อันนี้แต่จริงๆร้อยละสิบสามก็อาจจะเกินไปบ้างเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้หักในพวกไอ้ สัดส่วนการนำเข้ายังต้องหักไปด้วยนะแต่ก็แสดงให้เห็นภาพว่าช็อคที่มากระทบกับเศรษฐกิจไทยหนักขนาดไหนนะฮะเรื่องของการปิดเมืองเนี่ยที่ที่ดูแลโควิดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการปิดสำหรับในในประเทศนะฮะไม่ให้การแพร่ระบาดในประเทศตัวที่มีผลกระทบก็คือเรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศนั้นก็กระทบบ้างแต่โดยเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ย ช็อคที่มาจากต่างประเทศนี้หนักหนาสาหัสกว่ากันเยอะมากเลยครับ
ทางดรชาวขามัน มันกลายเป็นว่ามันเหมือนเป็นปัญหาเรื่องโครงสร้างหรือเปล่าคะเนื่องจากโครงสร้างของเราไป มีได้รับผลกระทบโดยตรงอะจากเรื่องของโควิด
ใช่ใช่ครับก็คือโดยโดยโครงสร้างของเราเป็นเศรษฐกิจที่เปิดมากครับ พึ่งพิงรายได้จาก ต่างประเทศที่เป็นเงินตราต่างประเทศสูงทั้งการค้าแล้วก็บริการเรื่องการท่องเที่ยวแล้วเผอิญในตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยมัน หนักหนากว่าที่เคยคาดกันไว้อย่างมากครับผลกระทบเนี่ยเป็นในหลักที่กระทบเราแรงมากท่องเที่ยวเกือบจะหายไปหมดเลยอย่างนี้ครับ ดังนั้นมันก็เลยมีผลต่อตัวเลขอย่างอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็ดึงตัวเศรษฐกิจเราลงไปต่ำขนาดนั้นครับ
ครับก่อนหน้าที่จะเกิดวิกฤตโควิดนะครับก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เคยมองไว้ว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยตามศักยภาพเนี่ยน่าจะโตประมาณร้อยละสามจุดห้าถึงถึงร้อยละสี่นะฮะ
ค่ะ
ก็ก็ก็นี่คิดว่าเหมาะสมนะฮะแต่แต่ว่าหลังจากเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยตอนนี้เราชักไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าวิกฤตโควิดเนี่ยจริงๆมันมันคิดว่าส่งผลกระทบต่อศักยภาพการขยายตัวของประเทศค่อนข้างเยอะนะฮะคือถ้าถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลยเนี่ยโอกาสที่จะจะโตได้ สามจุดห้า ถึง สี่ อย่างอย่างที่เคยมองไว้ผมคิดว่าน้อยครับ
แต่ทีนี้ไทยมีโอกาสแค่ไหนนะฮะการที่จะมีการปรับเปลี่ยนเศรษฐกิจอย่างที่เมื่อสักครู่ดรนนท์บอกไปว่ามันจะเข้าไปสู่เรื่องของ skill labor ที่มันต้องแบบมีมีศักยภาพที่เพิ่มสูงขึ้นกว่านี้ค่ะแล้วก็ผลิตอะไรที่มันมีมูลค่ามากกว่านี้
ครับก็ก็ก็เป็นไปได้นะแล้วก็ของโควิดจริงๆก็เน้นให้จุดเด่นบางเรื่องของเราโผล่ขึ้นมานะฮะอย่างที่หลายๆผู้รู้หลายท่านอาจจะพูดถึงเรื่องของสุขภาพเรื่องของ
อืม
wellness เรื่องอะไรเนี่ยของพวกที่เกี่ยวกับ medical นะฮะถ้าเราไปโผล่กับทาง medical tourism แล้วก็เป็นศูนย์ wellness ของโลกอะไรทำนองนี้เนี่ยก็ก็เป็นด้านของด้านบริการคิดว่าคิดว่าไปได้นะฮะส่วนส่วนส่วนในด้านของที่เป็นอุตสาหกรรมไอ้การเป็นอุตสาหกรรมหนักนี้อาจจะยากนะ
อืม
แต่แต่แต่ว่าถ้าเราออกแพ็กเกจอะไรดีๆเนี่ยอุตสาหกรรมที่ที่ที่เป็นพวก smart พวกดิจิทัลอะไรนี้น่าจริงๆอยู่ใน S curve ของเราด้วยนะฮะก็ก็ก็ถ้าทำได้จริงจังหนึ่งก็คิดว่าก็ก็ก็ยังมีหวังอยู่นะอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของเกษตรนะจริงๆต้องบอกว่าวิกฤตโควิดเนี่ยมันสะท้อนความมั่นคงไม่ไม่ใช่ความมั่นคงทางทหารนะแต่ความมั่นคงในปัจจุบันเนี่ยเราคิดถึงความมั่นคงทางสุขภาพและและแล้วก็ความมั่นคงทางอาหารนะซึ่งประเทศไทยจริงๆอาหารเหลือเฟือนะเราเป็นผู้ส่งออกด้วยเพียงแต่ว่าในอนาคตเนี่ยต้อง
อืม
ต้องต้องผันตัวไปว่าส่งออกเป็นอาหารที่เป็นอาหารพวกอาหารพรีเมียมอาหารสุขภาพอะไรพวกนี้นะฮะผมคิดคิดว่ายังมีโอกาสนะยังยังไม่หมดหวังกับประเทศไทยครับ
ก็เป็นมุมมองที่ทำให้เราพอจะเห็นภาพได้นะคะ จากทั้งสองท่านซึ่งก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์อยู่ในแวดวงเศรษฐกิจของบ้านเรานะคะ ซึ่งช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะใครที่รออยากจะร่วมสนุกกับเราในหุ้นละพันวันละกองพลาดไม่ได้เลย วันนี้เป็นหุ้นต่างประเทศนะคะ ทุกวันศุกร์เราจะกลับมาร่วมสนุกกัน วันนี้เป็นหุ้นที่ไม่ได้ยากค่ะ เป็นหุ้นที่หลาย ๆ คนรู้จักด้วยนะคะ เดี๋ยวพักให้คุณผู้ชมไปทำการบ้านกันก่อนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรแบคเซเว่นจุลินทรีย์มีชีวิตที่มีประโยชน์ ประกอบด้วยแลคติกแอซิดแบคทีเรียผสมมากถึง หก ชนิด พร้อมทั้งโอลิโกแซคคาไรด์หนึ่งในผลิตภัณฑ์จากอินเตอร์ฟาร์มา
แค่ สามสิบห้า ยังไม่พอ Unique ฉีกทุกกฎการ built-in ปรับพื้นที่ใช้สอยจาก สามสิบห้า ตารางเมตร ให้เพิ่มขึ้นเทียบเท่า ห้าสิบสาม ตารางเมตร ไม่เหลือพื้นที่ว่างเปล่า ในราคาที่คุณกำหนดเองได้ Unique Personalize Your Life จาก Index Living Mall.
เกาะกระแสข่าวร้อนที่เกิดขึ้นในสังคมไทย พบกับดิฉันกาวเหว่าวอมรแต้อุดมกุล เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนพร้อมชวนให้คิดอย่างรอบด้าน ในครั้งนั้นนะคะ คุณผู้ชมรู้ไหมต้องรอฟังความทั้งสองด้าน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในรายการจับกระแส
เข้าสู่ช่วงที่ตื่นเต้นสุดๆเลยนะคะคุณผู้ชมหุ้นละพันวลกองเกมไทยหุ้นลุ้นสนุกแถมได้ความรู้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้สนับสนุน Fun Gift Card ด้วยนะคะนั่นก็คือบลจวันนั่นเองค่ะวันนี้พิเศษหน่อยค่ะเพราะว่าจะพาออกไปนอกประเทศกันบ้างนะคะไปทายหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ในต่างประเทศกันค่ะซึ่งถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของบลจวันนะคะก็จะเดาได้ไม่ยากเพราะว่าหุ้นที่เราคัดเลือกมาถือเป็นหุ้นที่อยู่ในกองทุนเปิด วัน ยู จี จี ค่ะก็ถือว่าเป็น five Mega Trend นะคะที่กำลังมาแรงแล้วก็เชื่อว่าหลายท่านก็รู้จักกันด้วยมาดูคำใบ้ประจำวันกันเลยดีกว่าค่ะจะได้มีเวลาทายกันเยอะๆนะคะคำใบ้แรกบริษัทนี้เขาเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายรถพลังงานไฟฟ้าค่ะเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยตอบถูกเลยก็พอจะเดาได้แน่นอนถ้ารู้คำตอบแล้วส่งเข้ามาใน ไลน์ แอดของ moneychat กันเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่มั่นใจมาดูคำใบ้สองกันเลยค่ะโดดเด่นในเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับ มชัดเจนเลยนะคะตั้งแต่ผู้บริหารและไล่เรียงมายังบริษัทมาดูข้อสามกันเลย มูลค่าของบริษัทเขาเนี่ยมากกว่า จี เอ็ม กับ Ford รวมกันนั่นแปลว่า Market Cap ใหญ่มากๆเลยนะคะมีเวลาให้คุณผู้ชมได้ตอบสักประมาณเกือบๆหนึ่งนาทีนะคะผู้ที่โชคดีค่ะจะต้องเป็นผู้ที่ตอบถูกตอบถูกในที่นี้ก็คือส่งชื่อหุ้นเขียนสะกดมาแบบถูกต้องนะคะแล้วก็ตอบถูกเป็นท่านแรกด้วยเข้ามาใน ไลน์ แอดของ moneychat นะคะเราก็จะแจกไปเลยค่ะสำหรับ Fun Gift Card มูลค่า หนึ่งพัน บาทภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้แนะนำด้านการลงทุนของบลจ.วันนะคะช่วยจัดการการลงทุนได้แบบครบวงจรเลย Activate Opportunities นะคะก็มีทั้งความรู้มีทั้งประสบการณ์ด้านการลงทุนด้วยโปรดิวเซอร์บอกว่าโอเคนั่นก็แปลว่าเรามาเฉลยกันได้นะคะถ้าเกิดว่าเวลาให้ตอบมันน้อยมันมากเกินไปอะไรยังไงคุณผู้ชมก็อาจจะคอมเมนต์เข้ามาใน ไลน์ แอดก็ได้นะคะช่วงนี้เราก็สามารถปรับได้นะคะอ่ะมาเฉลยกันเถอะพูดถึงรถพลังงานไฟฟ้าที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศนะคะก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้และหุ้นละพันวลกรประจำวันนี้ได้แก่ ชอบซาวเหลือเกินนะคะ บริษัท เทสลามอเตอร์นั่นเองค่ะ อ่าเสียงปรบมือนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่ตอบถูกกันบ้างนะคะสำหรับเทสลามาแรงมากๆล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาราคาหุ้นนะคะดีดตัวแรงมากๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าบริษัทเนี่ยเขาออกมาให้ข้อมูลว่าตอนนี้นะคะเขาพัฒนาเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับเนี่ยเรียกว่าใกล้ที่จะแล้วเสร็จแบบสมบูรณ์แล้วนะคะทำให้ราคาหุ้นของเขาเนี่ยทะยานต่อเนื่องไปจนแตะระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญสหรัฐนะคะซึ่งราคาล่าสุดเนี่ยแอบเข้าไปดูใน ซี เอ็น บี ซี ตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่จุดสองแปด เหรียญนะคะโอ้โหกราฟนี่พุ่งแรงมากๆเลยแล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาดทุกข่าวสารด้านการลงทุนนะคะสามารถสแกน